สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดและเมสซี่กันดีกว่านะครับ ตัวของสองคนนี้เนี่ยนะครับผมก็ห้ำหั่นกันมาเป็นเวลานานถูกไหมแต่ณตอนนี้เองเนี่ยการต่อสู้ของสองคนนี้เนี่ยก็ดูจะจบลงแล้วนะครับผมจากการที่ว่าตัวของโรนัลโดเนี่ยย้ายจากแมนยูเนี่ยนะครับผมยกเลิกสัญญากัน แล้วก็ได้เซ็นสัญญาใหม่กับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียอย่างอัลนาเซอร์แทน ก็เหมือนเป็นการจบยุคของโรนัลโดแล้วหรือเปล่านะครับในสายตาของแฟนบอลเนี่ยก็คงจะเป็นแบบนั้นแล้วถูกไหมถึงแม้ว่าโรนัลโดเนี่ยจะยังโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมต่อไปแต่การเตะในลีกซาอุเนี่ยนะครับผมหลายๆคนก็ไม่ได้ให้การยอมรับเทียบเท่ากับลีกยุโรปอยู่ดีนะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยนะครับผมในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยในช่วงแบบว่ากำลังจะเปิดฤดูกาลเลยนะครับถ้าเราจำได้เนี่ยในฤดูกาลที่แล้วตอนปิดฤดูกาลอยู่นะโรนัลโดเนี่ยไม่ได้มา pre-season กับแมนยูด้วยนะครับผมรวมไปถึงตอนที่มาไทยด้วยถูกไหมโรนัลโดก็ไม่ได้มานะครับทำให้แฟนบอลเนี่ยก็ผิดหวังกันไปนะครับแล้วทีนี้เนี่ยในตอนที่โรนัลโดจะกลับมาเล่นให้กับแมนยูนัดแรกเนี่ยนะครับมันก็คือเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะกับราโยบาเยกาโนครับไอเกมเกมนี้เนี่ยนะครับผมถามว่ามันมีไฮไลท์อะไรไหมก็ไม่ได้มีหรอกนะครับผมสกอร์ก็จบลงที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยจุดที่น่าสนใจอ่ะมันคือจุดที่เกิดขึ้นก่อนเกมต่างหากครับเพราะว่าโรนัลโดเนี่ยจะลงเตะกับนัดนี้ถูกไหมแล้วมันคือวันอาทิตย์พอดีโรนัลโดเนี่ยหายไปทั้งช่วง pre-season เลยครับผมทีนี้เองเนี่ยก่อนเกมอ่ะโรนัลโดอ่ะเขาก็ได้มาคอมเมนต์นะเขียนว่า Sunday the King Play นะครับผมก็คือเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เนี่ยราชาจะลงเตะแล้ว ก็คือหมายถึงตัวเองนั่นแหละครับ มันคงจะไม่ได้หมายถึงคนอื่นหรอกถูกไหมก็แบบว่าเรียกตัวเองเป็นราชาเลยครับ มั่นใจจัดๆนะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยก็มีแฟนคลับรอลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นกันมากมายในช่วงเวลานั้น แต่จุดที่มันน่าสนใจจริงๆเนี่ยคือหลังจากนั้นดีกว่านะครับ เพราะว่ามีคนเนี่ยมานั่งจดสถิติมานั่งดูนะครับผมว่าหลังจากที่โรนัลโดเนี่ยได้ลงเล่นนัดนั้นไปเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับโรนัลโดนะครับผมไม่เคยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในนัดที่แมนยูเตะในวันอาทิตย์อีกเลยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับผมแล้วก็ตัวของโรนัลโดเองเนี่ยไม่เคยยิงประตูในวันอาทิตย์อีกเลยนะครับซึ่งนั่นทำให้ผู้คนเนี่ยก็แบบว่าเออก็อาจจะรู้สึกแหละว่าโรนัลโดฟอร์มตกแต่คอมเมนต์เนี่ยมันบอกว่า Sunday the King Play นะครับหลายๆคนเนี่ยเขาก็ยกให้เมสซี่ต่างหากล่ะที่เป็นราชาแห่งโลกฟุตบอล และท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่ามีคนไปดูสถิติครับตั้งแต่โรนัลโดเนี่ยได้ พูดว่า Sunday the King Play เนี่ยนะครับวันอาทิตย์เนี่ยราชาจะลงเตะนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับทุกครั้งที่เมสซี่เตะในวันอาทิตย์ครับเมสซี่จะยิงประตูได้เสมอนะครับผมนอกจากนั้นเองนะครับหลังจากที่โรนัลโดเนี่ยได้พูดไปนะครับในวันอาทิตย์ถัดมาเมสซี่ก็ชนะหนึ่งรายการด้วยนะครับได้ถ้วยรางวัลไปและเมสซี่นะครับผมล่าสุดที่ผ่านมาก็คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในวันอาทิตย์ด้วยครับโอ้โห มันอะไรขนาดนั้นนะครับผมเมสซี่นี่หมายถึงว่าเขาเป็นราชาหรือเปล่าเนี่ยทำให้หลายๆคนเนี่ยก็มาแซวโรนัลโดยกใหญ่เลยนะครับว่าจริงๆเนี่ยที่เขาบอกว่า Sunday the King Play เนี่ยเขาไม่ได้หมายถึงตัวเองหรอกโรนัลโดเนี่ยเป็นผู้เห็นก่อนการชมเมสซี่ต่างหากนะครับก็ถือได้ว่าเป็นความบังเอิญที่สำหรับโดก็คงจะเซ็งๆน่าจะเจือนหน่อยนะครับมองบนนิดๆอะไรวะเนี่ยแต่ถ้าเมสซี่ก็คงจะยิ้มได้นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องสีสันในวงการฟุตบอลไปแล้วกันนะเป็นความบังเอิญที่เออน่าสนุกดีน่าแปลกดีนะทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World แล้วก็ไม่ต้องทะเลาะกันนะครับผมก็ดูฟุตบอลให้มันเป็นสีสันให้มันเป็นความสุขดีกว่าเนาะกีฬานี้มันสร้างมาเพื่อให้ความสุขกับผู้คนนะครับไม่ใช่มาให้ผู้คนทะเลาะกันยังไงในวันนี้ลาละบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ